สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันพี่น้องเอ้ย
ลงไปบ่เห็นไม้ ข่อยฮ้ายพ่อใหญ่อ๋อยโลด
เนาะ กินข้าวเช้า จักสิกินกับหยัง <laughs> ตำบักถั่วอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ แต่ละมื้อตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง โอ้ย
กินข้าว กินข้าว บ่ฮู้ว่าอยากเว้ย กินข้าวพี่น้อง กินข้าว สบายดี พ่อใหญ่อ๋อยหาแนวขายอีกแล้ว
ลงไปเห็นเลยว่าแล้วเห็นแล้ว ไปทำไม ไปหาตำใหม่ เออ ยามบ่ถึงเนาะ
ได้จักลักละหัวนะ
โอ้ย ลักเดียวพอ ไปกินข้าวนำพ่อนะ ปิดไว้ ปิดไว้ พอลงไปเบิ่งเช้านี่นะ มันบ่ พื้นเจ้ามันเบิดแล้ว บ่มีไผจุให้ จุใส่ตลอดตลอด มันก็ติดแล้ว จะจูดเมื่อคืนนี่บ่ จะจูดใส่เทื่อเดียวบ่ เจ้าก็เมือนอนบัดนี้ มันก็ตื่นบัดนี้บ่
มาพี่น้องเอ้ย มีวันศีลใหญ่
วันศีลใหญ่
ไม่ได้กินหยัง
เออ เห็นอยู่จิ้งหรีด นี่แหละสอง สอง ไม่ตื่นอีก
ลูกสาวหลาเจ้าได้นอนหรอบ่
หาไปหายังลูก
ทั้งตีกันอยู่เพื่อ
หาพ่อใหญ่อ๋อยข้ารักขวดจ้ะนะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่บัดนี้ เห็นเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นะซ่าอยู่นะแม่บ่ ซุ้มใส่ไม้เด้อ
เอิ้นบ่
เห็นแต่ของอันเพิ่นอันแก่ไม้มา มาแม่เนยมากิน กินหมูปิ้งเลยละอิ่มแล้วบ่ ฮะแม่น โอ้ยจะมาเป็นตาช่างแท้หนอ มาเป็นตาช่างแท้หนอ
เผ็ด
ดูปะลุงเลย คนน้อยนะ
เอาไปเอาให้
เพิ่นบอกกินมันเผ็ดมันเย็นๆ สาดห่างบังลม
แซ่บ
ย่าก็ไป ร่วมไปทำบุญใส่บาตรเฮาบ่ได้ลงมัน
จ้า
กินข้าวบ่ลูก ฮะ กินยาค่ะบ่กินข้าวบ่ สบายดี กินข้าวนำกัน
ซื้อนั่นนี่
บ่แล้วไข่มันในนานะนี่แหละ ไปซื้อไข่ลูกไข่ น้องเนยกินหมูปิ้ง
เออกินให้เบิ่ง
ไปเช้าเขามากิน
เออกินแล้ว กินแล้ว กินแล้วอ่ะกินลงเลย
รถจิ้นหัวเลยเอ้ยบ่ได้พากันไปโรงเรียน มันหาไปเปลี่ยนไข่อยู่
มาเถอะ เลิกอ่ะเกิดจะกินกัน กินกันเพราะว่าทำไมกินได้เมื่อคืน กินอ่ะกิน ลง รวยยาผิดดอก
ไปวางอะไร
เอาผิด
บ่ต้องกินดอก
มันจะเผ็ดนี่นะ กินได้
มันบ่อยากก็บ่กิน
บ่ได้บ่ได้
มันเย็นๆแล้วมันว่าเผ็ดเนี่ย
อืม
จริง
กินบ่ได้
ไม่หาแล้วกินก่อนได้ปะนะ
หามือกินบ่ มาหามากินข้าวกับแม่เร็ว
กินก่อนจ้ะ
กินข้าวกับแม่เร็ว
กินเยอะ
อันนี้ใครลูกมาทำเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยลูก
ไข่ลูก
ใครปรุงเนี่ย มากินบ่ลูกข่าวนี่
เยอะ
ใส่พริกไทย เอ้ยมื้อนี้บ่มื้อสุดท้ายนะบ่
อืม
วันที่หา
ไปอีกบ่
ยังเลย
ไปอีกบ่
เอาละไกลกันแล้ว
ตึง ไปจะยิงทำไร ตึงเอ๊ะ
มีคนก็สิได้อยู่แล้ว
ตึงเอ๊ะ
ไปเมื่อ
ยิงนะฮะยิง
ขับมาแล้ว คุณเริ่มเขา
รุ่นบ่ ทางสวรรค์ครับเขามาเนาะ ตัวมันไกลๆสวรรค์
มันยิงเลยเลยไหม
8 กิโล
เอาแรงรถแค่เดียวหัก
คนไทยสวรรค์น่ะแต่งตัวดีๆอุ้มขายเนาะ
เนาะ มีงาน
บ้าง
มันไกลบ้านเขา ไกลเพื่อนเขา มียังมันทางดีเขาได้เข้าเดียวเนาะ
ตำอยู่บุญเนาะเดียมดูแซ่บไปฮะ นำปลาแดกข้าวหอม
มีจอนจับน้ำไปแพ้ เป็นอยู่บ้านเพิ่งวะ มีใส่ซื้อให้เพิ่น
อืม
เล่าได้เลย
บ้านนี่หรอ บ้านนวะนเวศนะ
นี่ก็นั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้
เขาจะชื่อเป็นอิมิจัง ญี่ปุ่นนะ
ไปใส่จือฮะ
ขอ เอาญี่ปุ่น อิมิจัง
โอ้ยก็มีน้ำก็มีเหล้าแล้วก็ได้ยิ้มได้หัวเนาะ เราก็มีความสุขตอนเฒ่า
ก็หยอก นะไม่นี่บ้านกันว่าหยอก ได้เด้เขาถามก็เธอถามว่าเด้มาตำเขา ได้นะอยู่ข้างๆจะไม่ว่าจะได้ดีเลยนะ
ไปตำน่ะก็คือแท้เราเคยตำไปได้แต่เขาคือ
อืม
ตื่น บ่แล้ว มีจัง หามาใครลูกหามา บ้านเลยน้ำเกลืออะไร กินบังไงนะ โอ้ยขาดโอ้ย อยากจะไปข้างในเฮามันนี่ ไปเรื่องให้ บ้าจะมาสุกงามแท้เนาะ โอ้สุกเบิดคุณหน่วยเลย เนื้อดิบมันได้ค่ะลูกขอมานี่ดิบมัน
หวาน
ฮะ ถูกมาหามากินหุ่นซุกมาลูก มาเด้อ
จะเป็นฟอง
กินหุ่นซุกต่อ เฮ้อเฮ้อมาค่ะ พี่ครับพี่ครับ กินบ่มาหุงซุกบ่ นี่แหละเล่นบ่ได้จ้านี่ยังน้อยอยู่แต่ยังบ่ฮู้จักความ ปาดบ่ อันสบายดีตีนนะจะมาไว้อีกแค่ตีนนะบ่ลูก นี่ปาดให้อยู่ดอกให้เอ้ยเนยน้ำเด้ออย่าเฮ็ดจะเผาเฮ็ดอย่าเผาเฮ็ดขอยสิเฮ็ดเอง นั่งอยู่นั่งอยู่รอรอรอ หูจักขาคันว่า แม่ว่าวนะหูจักพังควม เฮ็ดให้ไปแล้วบ่ เออเขาปอกเปลือกให้ลูกมาห้ามเล่นมีดบ่ได้จังหน่อยมันลงใส่มีดใส่ผ้า อันตราย มาห้ามใหญ่ดูแลตัวเองได้จะเอา บ่เล่นมีดบ่เล่นมีด อันนี้เอากิน เอาลองชิมมึงดูนี่ มันไม่ นี่ นี่ โอ้ย ลองชิมมึงดู บอกมากันนี่ ลองชิมมึงหน่อยหนึ่ง ชิมบ่แจ่ว ชิมบ่ปลาทู เอาปลาทูอ่ะ
ด้วย น้อยหนึ่ง ตักน้อยหนึ่ง โอ้ย
สดผัดเย็นบ่ <laughs> อุตส่าห์เป่ามาวะ
กดน้ำไม่เคยเห็นว่า
เฮ้ย มันเปื้อนอ่ะ เพื่อมึงสิเอาเข้าปากได้เนาะแว่น อย่าเคาะแค่ กินแล้วก็กินดีๆ นะ กินดีๆ ลูก
พี่เพียงพี่โดดลงมาใส่นะ
ตอนนั้นกับโกะมันสิโดดลงมาใส่ ไปขี้ดื้อเด้ มันว่า เบิ่งตอนหำหน่อยมันเบิ่ง ลาปลาลุงเด้อ ไป ลาปลาลุงให้แม่นะ มา พบกันใหม่เด้อปลาลุงเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ ลูกแม่ ลูกแม่ เออ เพิ่นสิลาปลาลุง เพิ่นสิลาปลาลุงเอง บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค มาให้แม่เด้อ บัดนี้เด้อ